ผมเลือกกำปั้นรายนี้ อิโนอุเอะเผยชื่อหนึ่งนักมวยที่เหนือกว่าตัวเองบนโลกตอนนี้ เดอะมอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะกำปั้นชาวญี่ปุ่นแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทสี่สถาบัน ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี เอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี โอ เจ้าของสถิติไร้พ่ายเตรียมขึ้นสังเวียนป้องกันแชมป์ในสุดสัปดาห์นี้ โดยกำปั้นซามูไรวัย สามสิบสอง ปีจะพบกับดาวิดปิกาโซผู้ท้าชิงรองอันดับหนึ่งชาวเม็กซิกันเจ้าของสถิติชนะ สามสิบสอง ไฟท์และเสมอหนึ่งครั้งที่สังเวียนโมฮัมเหม็ดอับโดอารีนา ริยาดประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งก่อนการชกดีซีนบ็อกซิ่งสื่อดังได้ถามความเห็นของนาโอยะอิโนอุเอะว่าบนโลกใบนี้มีนักมวยรายไหนหรือไม่ที่คิดว่าดีกว่าตนหากเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ เทอเรนซ์ ครอฟอร์ดคือคนนั้น แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นตอบพร้อมยืนยันว่าการที่สื่อวงการกำปั้นยกให้นักชกชาวสหรัฐวัย สามสิบเจ็ด ปีคือเบอร์หนึ่งของโลกแต่น่าเสียดายที่สุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจประกาศอำลาสังเวียนแบบช็อกแฟนมวย สำหรับเทอเรนซ์ ครอฟอร์ดคว้าแชมป์โลกมาแล้วถึง ห้า รุ่น และมีสถิติไร้พ่ายชนะรวด สี่สิบสอง ไฟท์ชนะน็อก สามสิบเอ็ด ครั้ง ไฟท์สุดท้ายคือการเอาชนะซาอูล กาเนโล อันวาเรสคู่ชกชาวเม็กซิกันไปได้แบบเอกฉันท์คว้าแชมป์รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทสี่สถาบัน ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ ก่อนประกาศแขวนนวมแบบช็อกโลก